วันนี้เราพามาหาโมสติกาหรือว่าบลูเบอรี่จ้าทุกคนจ้า นี่ก็เป็นป่าที่เราจะเข้าไปหา สวัสดีทักทายจ้าเพื่อนๆ ที่นี่ฟินแลนด์นะคะ วันนี้ฟินแลนด์อากาศดี ชมดอกไม้สวยกันจ้า ลมเย็นจัง ดูทุกคนแมลง ดอกไม้ จักตัวอะไรเนี่ย เข้าป่าดีกว่า หน่วยใหญ่อยู่นั่นนี่ อืมหน่วยคืออ่อนเร็วแท้ ตักกระแตกไหมพี่น้อง ตักบ่ได้ โต๊ะแห้งบ่ได้เลยแตกเบิด ขวดเหนียวคักพันนี่เออตักยาก สินั่งเด็ดเอาอยู่ตัวเบิ่งมันก็แตกละเด็ดก็ได้ มันอุยปุยเลย เริ่มเละละฝนตกใส่มันดี ยุงก็หลายพี่น้อง เริ่มต้นนี่ย่างดก มันสิเก็บมือเอา ตักมันแตกเนี่ย เลยต้องเด็ดมือเอาจ้ะ ควรเหนียว มันจะมีหลายแบบเนาะบลูเบอร์รี่โอ้ยโอ้ยเสียดาย <laughs> หน่วยอ่อนเหรอ